ใครเกิดเดือนสิงหายกมือขึ้น มารายงานตัวด่วนๆค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เราจัดเครื่องประดับมาเสริมความปังให้กับคุณแล้ว รีวิวสินค้ากับ Aurora 1 นาที เริ่มค่ะ ต่างหูพลอยเพอริดอทผลิตจากทองคำแท้ 75%น้ำหนักทอง 0.75 กรัม ประดับไปด้วยพลอยเพอริดอทน้ำหนักพลอย 0.2 กรัม ขนาด 4 มิล น้ำหนักสินค้ารวม 0.95 กรัม พลอยเพอริดอทหรือที่ชาวอียิปต์โบราณเรียกกันว่า มรกตกลางคืน หมายถึงอัญมณีแห่งดวงอาทิตย์ เนื่องจากสีของเพอริดอทในแสงอาทิตย์กลางทะเลทรายนั้น จะเห็นแสงสะท้อนสว่างเจิดจ้า จึงเปรียบได้กับพลังแห่งความสำเร็จ มีความเชื่อกันว่า เป็นพลังแห่งความกล้าหาญที่จะสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้าย และช่วยคุ้มครองตัวผู้สวมใส่ได้อีกด้วย และนอกจากเพอริดอทจะเป็นพลอยประจำเดือนเกิดเดือนสิงหาแล้ว ยังเป็นพลอยประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญสำหรับวันแม่อยู่ ต่างหูพลอยเพอริดอทคู่นี้เหมาะมากๆเลยค่ะ หรือว่าใครที่เกิดเดือนสิงหาคมก็เหมาะเช่นกัน สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยที่ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีก รอติดตามได้เลยค่ะ